น้ำหอมแท้กับน้ำหอมเทียบแบรนด์ กลิ่นมันเหมือนกันมากมากมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เหมือนจนแทบจะแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนมันของจริงอันไหนมันของเทียบนะคือเขามันเหมือนแบบเหมือนเกินนะทุกคน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองของ Ep.6 แล้วนะครับทุกคนก็ อี พี นี้นะครับมินจะมาพูดถึงเกี่ยวกับน้ำหอมกันบ้างนะครับทุกคนหลังจากที่เราไปกับเครื่องทำหน้าเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนครับถ้าเราพูดถึงน้ำหอมใช่ไหมโอ้นึกถึงหลายอย่างมากเลยนะครับทั้งเคาน์เตอร์แบรนด์น้ำหอมเซเว่นน้ำหอมจากร้านทั่วไปหรือน้ำหอมแบรนด์ต่างๆนะครับที่ทั้ง high-end และไม่ high-end นะฮะและนอกจากนี้นะครับยังมีประเภทของน้ำหอมที่เป็นแบบน้ำหอมแท้น้ำหอมไม่แท้น้ำหอมเทียบแบรนด์ซึ่งวันนี้นะครับมินจะมารีวิวน้ำหอมแท้กับน้ำหอมเทียบแบรนด์ซึ่งวันนี้นะครับมินเลือกมาทั้งหมดสามกลิ่นด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสามกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผู้ชายส่วนมากนะครับจะซื้อมาใช้กันค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็เป็นสามกลิ่นที่ได้รับความนิยมด้วยซึ่งสามกลิ่นเนี่ยมินซื้อจากร้านเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เป็นของแท้เลยนะครับแล้วก็ซื้อน้ำหอมเทียบแบรนด์ที่เป็นสามกลิ่นเดียวกันจากร้าน Skincare วีรินถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าสามกลิ่นนี้นะครับมีกลิ่นอะไรบ้างมีความแตกต่างกันอย่างไรความติดทนจะสู้กันได้หรือเปล่านะฮะราคาเท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับสำหรับกลิ่นแรกในวันนี้นะครับเป็นตัว Bleu de Chanel ผู้ชายหรือว่าแบบผู้หญิงก็น่าจะรู้จักนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะที่หลายๆคนถ้าจะเลือกซื้อน้ำหอมก็มักจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยก็ว่าได้ซึ่งตัว Bleu de Chanel นะครับเป็นตัว Parfum นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมซึ่งตัว Bleu de Chanel นะครับเขาบอกว่ามันให้ความหอมเป็นกลิ่นแนว citrus นะครับเพราะมีพวกเบอร์กามอตเป็น top note ในนี้นั่นเองบวกกลิ่นเย็นๆกับลาเวนเดอร์เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มี amberwood ด้วยและที่สำคัญที่อยู่ใน Bleu de Chanel ตัวนี้นะครับก็จะมี ไอ เอส โอ อี Super นะครับก็จะเป็นเคมีที่ดึงปฏิกิริยานะครับช่วยให้ดึงฟีโรโมนของผู้ชายนะครับเวลาได้กลิ่นก็จะเคลิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับเป็นผู้ชายแบบแต่งตัวใส่ชุดสูทนะฮะหรือว่าใส่โปโลเนียบๆฟิตพอดีหุ่นอะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะเนียบนิดนึงดูหรูหราซึ่งเขาบอกว่าความติดทนของตัว perfume เนี่ยจะมีความติดทนที่ค่อนข้างติดทนมากๆฉีดใส่เสื้อผ้าก็คืออยู่เป็นอาทิตย์เลยนะฮะสมมุติว่าไม่ได้ซักนะแบบแค่ฉีดแล้วก็แบบอยู่ในถังเตรียมซักผ้าอะไรก็ยังได้กลิ่นอยู่นะทุกคนจริงๆมาพูดถึงตัวน้ำหอมเทียบกันบ้างนะครับตัวน้ำหอมเทียบนี้ก็จะเป็น Bleu de Chanel ตัวนี้เลยนะครับเขามีแพ็กเกจแปะมาให้ดูเลยนะฮะว่ากลิ่นเหมือนตัวนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคนโอ้มันต่างกันเยอะมากเหมือนกันนะครับจริงๆซึ่งต้องบอกเลยจริงๆครับว่าราคาของแท้กับราคาของที่เป็นเทียบแบรนด์นะฮะทำกลิ่นมาคล้ายๆกันเนี่ยโอ้ต่างกันเยอะนะตัวนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วไซส์เล็กสุดของเขาก็คือ สี่พัน บาทนะทุกคนส่วนตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มินจะขอทำอย่างนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับ มินจะฉีดตัวของแท้นะครับไว้ที่แขนด้านซ้ายของมินนะฮะแล้วมินก็จะฉีดตัวที่เป็นเทียบแบรนด์ตัวนี้นะครับไว้ที่แขนด้านขวาของมินนะฮะแล้วเดี๋ยวมินจะเขียนไว้นะครับว่าตัวที่หนึ่ง สอง สามนะฮะหนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะฮะแต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวแท้กับตัวที่เป็นเทียบแบรนด์เนี่ยมันคนละตัวตัว perfume เนี่ยมินซื้อตัวเข้มข้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตัวที่เป็น Bleu de Chanel เทียบแบรนด์เนี่ยสำหรับของแท้ที่เป็น อี ดี พี กับของแท้ที่เป็น perfume เนี่ยมันก็จะต่างกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเข้มกว่าแน่นอนนะฮะแต่เราก็จะมาดูแล้วกันเนาะว่ากลิ่นนะมันมีความคล้ายคลึงกันระดับไหนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีขอฉีดตัว perfume นะฮะด้านซ้ายมือ อืม ฉีดไปหนึ่งสเปรย์แล้วกันนะฮะ อืมตัว perfume เนี่ยค่อนข้างจะยิงมาเต็ม steam มากเลยแต่มันจะได้กลิ่นแรงก่อนคุณผู้ชมครับมันจะได้กลิ่นแรงก่อน อืมได้กลิ่นของพวกแบบเบอร์กามอสลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าสักพักเริ่มคลายแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่แม่สีตางนะทุกคน <laughs> เริ่มคลายนะฮะอ่ะกลิ่นเริ่มเข้าที่มากขึ้นนะครับต่อไปใช้เป็นตัวเทียบแบรนด์ตัวนี้เหมือนกันนะฮะจากร้าน Skincare Weerin นะฮะ หนึ่งสเปรย์นะครับ อืม เออมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับทุกคนคุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะลึกกว่านิดนึงนะฮะแต่จริงๆมันลึกกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัว parfum นะฮะ อืมกลิ่นกลิ่นแทบไม่หนีกันเลยกลิ่นแทบไม่หนีกันเลยจริงๆนะฮะ อืมหอมหอม อันนี้จะเริ่ม drop ลงมานิดนึงเนาะแล้วก็หอมหอมแบบกำลังดีนะฮะมีกลิ่นแบบเอ่อ บอกไม่ถูกแต่ว่าถ้าผู้ชายคนไหนฉีดก็คือเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Bleu de Chanel ตัวนี้นะฮะมีให้ไปเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมันจะมีบางบางอย่างที่แอบไม่เหมือนนิดนึงจริงๆมันก็เปรียบเทียบอะไรกันมากไม่ได้เนาะเพราะว่าจริงๆมันคือคนละตัวกันเอาเป็นว่ามินให้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวมินจะเขียนกลิ่นไว้เนาะมินจะเขียนไว้ตรงแขนเลยนะทุกคนว่าเลขหนึ่งนะฮะเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะมินเขียนเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เลขหนึ่งนะฮะมินจะเขียนทั้งตัวที่เป็น counter brand ของแท้เลยนะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวเทียบด้วยนะครับว่าหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยอันไหนมันจางไวกับกันนะฮะอันไหนมันติดทนมากกว่ากันอย่างนี้เนาะสำหรับน้ำหอมตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Christian Dior Sauvage นะครับเป็นตัวนี้นะครับทุกคนก็ตัวนี้นะครับมินซื้อเป็นตัวปกติมาเลยนะครับสำหรับ Dior Sauvage ตัวนี้นะฮะซึ่งน้ำหอมตัวนี้เขาบอกว่ากลิ่นนะครับมันจะมีความคล้ายๆกับ Bois de Chanel อ่ะตัวก่อนหน้านี้ที่มินพูดไปก็จะเป็นกลิ่นแนว citrus มีพวกเบอร์กามอตนะฮะเป็นกลิ่น top note นะครับแล้วก็มีกลิ่นเย็นๆจากลาเวนเดอร์เข้ามาผสมก็จะมีสีชัน pepper นะครับที่เป็น middle note นะฮะก็จะเป็นความต่างขึ้นมาก็จะมีความรู้สึกแบบเผ็ดๆเย็นๆอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีพวก ambroxan เป็น base note ใน Dior Sauvage นี่ด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีวานิลานะครับที่เป็นพวก base note บวกกับกลิ่นของเรานะครับจะรู้สึกแบบเท่ๆ cool ๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าถ้าฉีดกับคนที่เป็นสายควันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูเท่ดู cool มันเป็นกลิ่นที่มันกลืนเข้าไป ด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับความติดทนนะครับตัวนี้เขาก็บอกว่ามันค่อนข้างจะติดทนได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า Dior Sauvage ตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรซึ่งเทียบกันสองตัวเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านี่ครับอันนี้ก็เป็น Dior Sauvage นะครับที่มาจากร้าน Skincare Weerin นะครับกับ Dior Sauvage นะครับที่ซื้อจากเคาน์เตอร์แบรนด์ของแท้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ากลิ่นจะคล้ายกันไหมนะครับและความติดทนจะเป็นยังไงเริ่มฉีดก่อนนะของ Dior โอเคฉีดแล้วนะครับสองก็จะเป็น Dior Sauvage นะครับฉีดด้านนี้นะฮะ ของของจริงนี่ให้กลิ่นแบบเย็นๆพุ่งมาเลยนะฮะมีแบบหอมๆมันต้องเท่มากๆเลยคนคนที่ใส่กลิ่นเนี่ยมินว่ามันต้องเป็นคนที่แบบเท่มากๆอ่ะ จริงๆนะฮะ เออเหมือน เหมือนเหมือนเลยนะฮะหอมมันเย็นมันดูแบบน่าค้นหาดูลึกลับดูเป็นคนที่เออต้องมีอะไรจริงๆดูแบบน่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆอะความเหมือนมินให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้จริงๆเหมือนเหมือนแบบไม่รู้จะบอกเนี่ยคือถ้าเปลี่ยนขวดก็ตอนแรกๆก็อาจจะดูไม่ออกครับแต่ความเข้มของ Dior ที่เป็นของแท้จากเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยมันจะมีบางกลิ่นอะที่มันออกมาแบบเยอะกว่ามีความเข้มข้นกว่ามีความลึกหรือซับซ้อนกว่านิดนึงแต่ตอนนี้มันจะออกมาประมาณแบบใกล้เคียงกันแต่มันจะมีความเผ็ดบางอย่างที่มันหายไปนะฮะในตัวเทียบตัวนี้นะฮะแต่ถามว่าเหมือนกันไหมดมเฉยๆแยกแทบไม่ออกต้องดมนานๆแล้วลึกๆมากๆถึงจะเออมันมันต่างกันนิดนึงอ่าตัวนี้ก็จะเขียนเลขสองนะครับไว้ที่แขนเนาะ อืมกลิ่นเหมือนกันจริงๆนะกลิ่นเหมือนกันแบบเหมือนกันเลยมันเขียนไว้แล้วนะครับหนึ่งกับสองนะฮะตัวนี้ก็หนึ่งกับสองเหมือนกันนะฮะซึ่งตัว Dior Sauvage ตัวนี้นะครับราคาเต็มนะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปนะครับคุณผู้ชมเป็นน้ำหอมกลิ่นที่สามแล้วก็จะเป็นตัว ซี ซี โอ โอ นะครับที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าตัวนี้นะเป็นน้ำหอม For Him นะฮะที่มินซื้อมาเนาะมันเป็นน้ำหอมที่ถ้าใครหลายๆคนได้ไปช็อปของ ซี ซี โอ โอ นะครับจะได้กลิ่นนี้พุ่งมาแน่นอนนะครับเวลาเข้าไปในช็อปเนาะกลิ่นเสื้อผ้าเอ่ยกลิ่นในร้านเอ่ยคือกลิ่นนี้ครับเป็นกลิ่นนี้เลยนะฮะกับน้ำหอมตัวนี้นะครับชื่อเต็มของเขาก็คือ ซี ซี โอ โอ Suede for Him Top Note ก็จะเป็นส้มแมนดารินนะครับมะกรูดผักชีโป๊ยกั๊กกระเพรา Base Note ก็จะเป็นชีด้าไม้หอมและไม้จันนะครับเขาบอกว่ากลิ่นตัวนี้นะครับค่อนข้างกระจายตัวได้ดีเลยทีเดียวนะฮะก็ใช้ทั้งวันก็แทบจะอยู่ได้ทั้งวันนะเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากซึ่งกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแนววัยรุ่นวัยรุ่นมีความ street street ความติดทนนะครับเขาบอกว่าติดทนได้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เนาะซึ่งมินต้องบอกว่าความติดทนของทั้งสามตัวเนี่ยที่พูดมาเนี่ยก็คือติดทน แปดถึงสิบ ชั่วโมงหมดเลยนะของแท้นะครับแล้วก็ส่วนตัวที่มันเป็นของเทียบที่อยู่แขนด้านขวาของมินเนี่ยเดี๋ยวมินขอดูขอเทียบอีกทีนึงนะครับว่ามันอยู่ได้นานประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูว่าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงผ่านไปมันจะเป็นประมาณไหนเนาะซึ่งตัวที่เป็น ตัวเทียบนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสีไม่เหมือนกันตัวที่เป็นของเทียบนะฮะจะมีความขุ่นเล็กน้อยนะครับส่วนตัวของแท้จะมีความใสนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราลองมาฉีดดูกันว่าตัว ซี ซี ดับเบิล โอ ของแท้มันจะเป็นกลิ่นยังไงนะครับเดี๋ยวลองลองฉีดกันดูเนาะ แล้วก็ ซี ซี ดับเบิล โอ นะครับตัวเทียบ โอเคฉีดไปเรียบร้อยแล้ว ของจริงก็คือกลิ่นเหมือนในช็อปเลยนะทุกคนเหมือนเสื้อผ้าที่แขวนราวไม้อยู่เวลาเราเข้าไปช็อป ซี ซี ดับเบิล โอ คือมันเป็นกลิ่นนั้นเลยจริงๆเดี๋ยวเราดมตัวเทียบด้วยนะฮะ ทุกคนมินจะบอกว่ามันเหมือนกันมากๆเลยครับตัวแท้กับตัวเทียบสองตัวเนี่ยมันเหมือนกันมาก โอ้มินแทบแยกไม่ออกอะ ตัวแต่ว่าตัวแท้มันจะมีความลึกอะไรแค่แบบนิดนึงอะที่มันแบบที่มันแบบมีกลิ่นแบบลึกแทรกออกมา ตัวเทียบอาจจะมีแอลกอฮอล์แบบขึ้นมาขึ้นมานิดนึงแต่กลิ่นมันเหมือนกันมากมากมากเลยครับคุณผู้ชมครับมินให้ไปเลยว่าสองตัวเนี่ยกลิ่นมันเหมือนกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับมินแยกไม่ออกจริงๆนะฮะเหมือนเกินอะเหมือนแบบเหมือนเกินเลยจริงๆนะมินเขียนเลขสามไว้ก่อนนะโอเคซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นนะฮะว่าก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม กลิ่นแรกก็จะเป็นกลิ่นของ Bleu de Chanel นะฮะกลิ่นที่สองก็จะเป็นกลิ่นของ Dior Sauvage นะครับกลิ่นที่สามก็จะเป็นกลิ่นของ ซี ซี ดับเบิล โอ for Him นะฮะตัวนี้อันนี้จะเป็นด้านเทียบนะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านแท้นะครับคุณผู้ชมครับอาจจะเขียนไม่ตรงกันนิดนึงเนาะมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม ที่เป็นตัว Bleu de Chanel นะครับมินให้คะแนนความเหมือนนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ Bleu de Chanel ตัวที่มันเป็นของแท้เนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างซับซ้อนมากกว่านิดนึงดมแล้วเหมือนกันไหมคือเหมือนแทบไม่ต่าง สอง ก็คือตัว Dior Sauvage นะครับมินให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนกันอีกนะฮะทุกคนคือร้านนี้เขาจะทำกลิ่นมาเหมือนขนาดนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมคืองงมากจริงๆนะฮะตัวที่สามนะครับก็ ซี ซี ดับเบิล โอ ตัวนี้ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะตัว ซี ซี ดับเบิล โอ นี่เหมือนจริงเหมือนจนแทบจะแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนมันของจริงอันไหนมันของเทียบนะคือเขามันเหมือนแบบเหมือนเกินนะทุกคนมินขอใช้คำนี้แล้วกันเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูความติดทนแล้วกันเนาะว่าของแท้กับของเทียบเนี่ยมันมีความติดทนประมาณไหนแล้วกันเนาะตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งเดี๋ยวมินจะไลฟ์ทำงานอะไรของมินไปนะฮะแล้วเรามาลองดูกันว่าประมาณสักตีสองตีสามผ่านไปสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะต่างกันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าโอเคไหมนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห ทุกคนหลังจากที่มินได้ test น้ำหอมทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดมดูกันนะครับว่าน้ำหอมทั้ง หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะครับที่เป็น Boy de Chanel นะครับที่เป็น Christian Dior Sauvage นะครับตัวที่เป็น ซี ซี ดับเบิล โอ for Him ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันยังมีอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวมินจะลองดมตัวที่เป็นตัวเทียบตัว Bleu de Chanel ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ ยังอยู่นะครับแต่ว่ามีความจางๆจางๆลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าได้กลิ่นไหมได้กลิ่นอยู่นะฮะตัว Dior Sauvage นะครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ยังได้กลิ่นชัดอยู่นะคนแต่อาจจะจางลงนิดนึงนะฮะ ตัว ซี ซี ดับเบิล โอ ไม่ต้องถามนะฮะตัวนี้ก็มีความแรงอยู่เหมือนเดิมส่วนของแท้นะครับโอ้ Bleu de Chanel ชัดเหมือนเดิมนะฮะชัดเหมือนตอนที่ยังฉีดใหม่ๆเลยนะฮะนี่ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะฮะ Dior ก็คล้ายๆกับเดิมนะฮะ แล้วก็ตัว ซี ซี ดับเบิล โอ ก็ค่อนข้างจะเข้มเหมือนเดิมนะฮะทั้งสามตัวนี้มันก็มีความใกล้เคียงกับตัวที่มันเป็นของแท้มากๆเลยนะครับสำหรับตัวที่เป็นน้ำหอมเทียบนะก็คือสามตัวนี้เนาะราคานะฮะมินจะบอกเลยว่าราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคนครับซึ่งถ้าเทียบกับกลิ่นและขนาดต่างๆเนี่ยมินรู้สึกว่ากลิ่นน่ะมันเหมือนกับของแท้เลยนะฮะอย่างที่เคยบอกไปก็คือตัว Bleu de Chanel เนี่ยกลิ่นใกล้เคียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย Christian Dior Sauvage นะครับก็กลิ่นใกล้เคียงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยส่วน ซี ซี ดับเบิล โอ เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะฮะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมินให้ตามนี้เลยจริงๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนจะไม่รู้จะเหมือนยังไงแล้วจริงๆนะฮะแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนะครับตัวที่เป็นตัวเทียบเนี่ยกลิ่นอาจจะจางลงนิดนึงนะฮะไม่ได้จางลงมากถึงขั้นแบบหายไปเลยแต่แค่แบบจางลงแบบเป็นกลิ่นอ่อนๆแบบกำลังดีอะไรเงี้ยเดินผ่านก็ยังได้กลิ่นอยู่เอาจริงๆนะฮะแต่ก็คือมันมันต่างกันมันต่างกันแทบแบบไม่ไม่ได้เยอะมากจริงๆทุกคนนะฮะซึ่งมันไม่ใช่น้ำหอมปลอมนะทุกคนมันเป็นน้ำหอมเทียบที่กลิ่นใกล้เคียงกันนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครมีงบเยอะนะฮะและอยากได้น้ำหอมที่มีกลิ่นติดทนตลอดเวลาเป็นของแท้ไปเลยก็สามารถไปซื้อของแท้ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครที่งบไม่มากอ่ะอย่างนี้แล้วกันงบไม่มากแต่ว่าอยากได้กลิ่นที่ใกล้เคียงแล้วก็ฉีดไปไหนก็เออคล้ายๆกันเลยอย่างเงี้ยความติดทนก็หอมใครได้กลิ่นก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยตัวเนี้ยแนะนำจริงๆนะฮะใครสนใจนะครับเดี๋ยวมินขึ้นชื่อร้านไว้ตรงนี้เลยครับปิ้งนะฮะ Skincare Weerin นะฮะผมสามารถเข้าไปกดดูได้ที่ Instagram นี้เลยนะครับไปสั่งซื้อกันได้เลยกับราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมโอเคครับสำหรับลองของ Ep.6 มินก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Minpratchaya ไว้ด้วยนะครับมินก็จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆหลายๆคลิปทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับว่ามันเป็นคลิปที่แบบเกี่ยวกับรีวิวเครื่องทำหน้าอย่างค่อนข้างจะเยอะนะแต่หลังๆนี้มินก็จะพยายามแทรกแบบรีวิวอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่เบื่อกับคลิปของเรานั่นเองนะฮะยังไงแล้วนะครับฝากกดติดตามมินไว้ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็นะอย่างที่บอกนะครับไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมินต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปคลิปหน้านะครับมินจะมารีวิวอะไรต่อไว้ติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ